ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนำ เหรียญนะครับและรูปหล่อนะครับของ หลวงพ่อนิลนะครับ วัดครบุรีนะครับ อำเภอ จังหวัดนครราชสีมานะครับเอามาให้ เพื่อนๆนะครับและพี่ๆได้รับชมนะครับ แล้วก็จะพูดถึงประวัติของท่าน สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีนะครับของ ท่านนะครับที่ได้ สร้างไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ และชาวโคราชนะครับที่ได้เลื่อมใสศรัทธา ในบารมีของท่านนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ก็เป็น อีกเหรียญนะครับแล้วก็รูปหล่อนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับที่ว่า ท่านได้สร้างไว้นะครับช่วงที่ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลนะครับไว้ให้ลูกหลานได้ เป็นที่ระลึกนะครับได้ไว้ เคารพบูชานะครับ เพื่อเป็นพุทธคุณนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็น เหรียญหยดน้ำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสร้างเมื่อปี 2533 นะครับ ส่วนประวัติของ หลวงพ่อนะครับ ท่านก็เป็นคนคอนบุรีนะครับแล้วก็ มีชื่อเล่นว่านินนะครับนามสกุลท่านคือแหวนคอนบุรีนะครับ ท่านก็เกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ พ.ศ. 2445 นะครับ สำหรับบารมีของท่านก็เก่งหลายด้านนะครับ เรื่อง พุทธคุณนะครับของเหรียญแล้วก็ เรื่อง การปรุงยาสมุนไพรนะครับ รักษาคน รักษาชาวบ้านนะครับ ก็สมัยนั้นก็การแพทย์ของเราก็ยังไม่เจริญก้าวหน้านะครับก็ ท่านก็ได้ปรุงสมุนไพรนะครับเพื่อรักษาญาติโยมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญ หยดน้ำดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อก็จะคมชัดนะครับและ เห็นเมตตาของท่านเลยนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ กระไหลเงินนะครับชุบกระไหลเงินนะครับ เพราะผมสังเกตจาก รอยกระไหลหายไปตรงจมูกของหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นเหรียญหยดคล้ายๆหยดน้ำนะครับ ก็จะเขียนว่าพระครูนครธรรมโคสิตนะครับ วงเล็บนินนะครับอิสริโกนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์นะครับที่มีความโด่งดังนะครับ ท่านดังก่อนหลวงพ่อคูณด้วยซ้ำไปนะครับ ก่อนที่ว่าหลวงพ่อคูณจะดังท่านพระครูนี้นั้นดังมาก่อนนะครับ ส่วนเหรียญหรือเครื่องรางวัตถุมงคลที่ท่านทำนะครับก็ เด่นทางด้านแคล้วคลาดนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายเรื่องทางด้านค้าขายนะครับ ก็เป็นที่เคารพรักนะครับของ ชาวโคราชนะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆนะครับพบเจอนะครับจะได้รู้จักนะครับว่าเป็นเหรียญยังไงมายังไงนะครับ สำหรับผมก็ มีอยู่ ผมจะมีพระกิ่งด้วยนะครับพระกิ่งรุ่นแรกนะครับ สร้างเมื่อปี37คือกันนะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อองค์จิ๋วนะครับของหลวงปู่นิลนะครับด้านหน้า ด้านล่างของ หลวงพ่อนั่งก็จะ เขียนว่าหลวงปู่นิลนะครับ รุ่น สร้างอุโบสถนะครับพ.ศ. 2535นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลองค์จิ๋วนะครับ รูปหล่อ ส่วนวัตถุมงคลที่เด่นๆดังๆนะครับ ก็มี หลายอย่างอยู่นะครับ อย่าง เพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากรู้ประวัติของท่านนะครับ ก็เข้าไป ศึกษาดูได้นะครับ ท่านก็มรณะเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2537 นะครับ ก็ป่วยจาก โรคชรานะครับ ก็ถือว่าเป็นพระอาจารย์ที่ มีบารมีนะครับ แล้วก็เป็นที่รักนะครับของชาวโคราชและอำเภอใกล้เคียงนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ มากมายนะครับ ท่านก็มรณะไปเมื่อ 15 สิงหาคม 37 นะครับ อายุท่านก็ 92 ปี 72 พรรษานะครับ ครับผมเผื่อเพื่อนๆพบเจอนะครับ ก็เก็บไว้เป็น ติดเนื้อติดตัว ด้านพุทธคุณนะครับ แคล้วคลาด ปลอดภัยนะครับผม แขวนผ้าขึ้นคอก็ต้องเป็นคนดี มีศีลธรรมนะครับ แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตานะครับ หมั่นทำความดี คุณพระคุณเจ้าจะได้คุ้มครองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เดินทาง โอเคครับผม สวัสดีครับ